อ๋อ เนี่ยนะนักมวยปั้มที่อยู่ในชุดของ ไอตัวนั่นอะ monster นักมวยปั้ม มันก็คือทหารที่ถูกกลืนกินใช่ปะ
おい、そこのチケットはいらねえか。
ไหนฉันต้องคุย quest กับใคร ไหนดูสิสกอตนะครับสกอตจะมี quest อะไรต่อให้เราจากคราวที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวแป๊บนะกดไม่ติดโอเคได้ละ อย่างที่ฉันพูดโอกาสแป๊บต้องข้ามไปก่อน ตอนนี้ Monster Armor เป็นยังไงบ้าง พอไหวแหละหลังจาก ฮอต มาสักพักตอนนี้ก็เหมือนจะแผ่วแล้วล่ะ แต่แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ต่อไปฉันกะว่าจะพาเขาไปสู้กับหุ่นยนต์สัก2แมตช์เพื่อให้การแข่งมวยกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง ฉันกลัวว่าเขาจะได้รับผลกระทบจากการปนเปื้อนของเกราะ ปนเปื้อนอย่ามาล้อเล่นนะชุดเกราะจะปนเปื้อนอะไรกันเจ้าหมอนั่นดูแข็งแรงปกติดีเขาสามารถจัดการหุ่นยนต์ได้ด้วยมือเปล่า
おい、そこのチケットはいらねえか。
เลยล่ะ ฉันขอตรวจสอบดูสุขภาพเขาหน่อย ฉันจ้างนักมวยมาเพื่อหาเงินไม่ได้จ้าง บับ ฮะ บรรพบุรุษ มาให้ดูแลนะเฟ้ยร่างกายเขาไม่ได้เปราะบางขนาดนั้นซะหน่อย ถ้าจะสงสารเจ้าหมอนั่นแล้วก็สู้มาสงสารคนที่เสียเงินอย่างฉันดีกว่าไหม วันนี้เขากำลังแข่งอยู่ข้างในพอดีถ้ามีอะไร ก็ไปคุยกับเขาเองแล้วกัน อย่ามากวนฉันโอเคเข้าไป มา ไหน quest มีอะไร เงียบสงัดแล้ว เป็นประกายแต่อันนี้คือค่ำคืนในโซนเมืองใหญ่เนาะ นะ อันนี้คือ cruiser นะ cruiser ก็คือตัวของ อันนี้ เดี๋ยวแป๊บผมรับ quest มาก่อน มา มีเรื่องอะไรเหรอสุขภาพเป็นยังไงบ้าง ฉันตั้งใจมาเยี่ยมนายฉันแค่มาดูชุดเกราะน่ะ ก็เหมือนเดิมนะสบายดี ขอบคุณนะที่เป็นห่วงแต่ฉันแข็งแรงดีแขกไม่มีปัญหาอะไร ร่างกายนายอ่อนแอมากไปหาหมอเถอะนะชุดเกราะอาจจะส่งผล ต่อมนุษย์ส่งผลเสียที่ไหนกัน ฉันบอกแล้วไงว่าร่างกายฉันแข็งแรงดีสุขภาพก็ยังไหวแขก ยังชกต่อได้ แขกเดี๋ยวฉันยังมีแมตช์ที่ต้องแข่งกับหุ่นยนต์อีกฉันต้องไปเตรียมตัวก่อนแล้ว แขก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  แม่งไอไม่หยุดเลยจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย มอนสเตอร์อาร์เมอร์ ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาก่อน ทำไมเขาถึงหมดสติไปล่ะ ร่างกายไม่ไหวงั้นเหรอ ต้องพาเขาไปตรวจที่คลินิก นั่นไงเรียบร้อย แตกหนึ่งนะครับ คุณพาครูเซอร์ไปที่คลินิกของนาตาชา ท่าทางดูอ่อนเพลียของเขาทำให้คุณอดเป็นห่วงไม่ได้จริงๆ เฮ้ย ซีโร่ เกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนของเธอคนนี้งั้นเหรอ เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้นาตาชาฟัง ชุดเกราะที่ได้มาจากมอนสเตอร์ของแฟกเมนตัม กล้าใส่ของที่อันตรายแบบนั้นได้ยังไง คือผมก็คิดอยู่นะ ทำไมไม่ทำของเหมือนมาใส่ เถ้าแก่สกอต บอกฉันว่าถ้าใส่ชุดเกราะนี้ขึ้นแข่ง แล้วเขาจะเพิ่มเงินเดือนให้นิดหน่อยน่ะ กล้าเสี่ยงชีวิตเพื่อเงินแค่นี้เนี่ยนะ ฉันมีเรื่องหลายอย่างที่ต้องใช้เงินน่ะ ช่วยไม่ได้จริงๆ ตรวจเสร็จหรือยังคุณหมอ ให้ฉันกลับได้หรือยัง เดี๋ยวสิ ต้องรอดูผลตรวจก่อน ร่างกายผลตรวจออกมาแล้ว แต่ดูค่อนข้างแย่อยู่สักหน่อย คุณดูนี่สิ บริเวณพวกนี้คือรอยแผลเก่า ตามหลักแล้ว รอยพวกนี้ควรจะจางหายไปตั้งนานแล้ว นอกจากว่ารอยแผลจะไม่หายแล้ว ก็ยังมีสิ่งที่คล้ายกับคริสตัลออกมาด้วย แม่ชิบหายแล้ว แม่งปนเปื้อน จากที่ตรวจสอบแล้ว พบว่าคริสตัลพวกนี้เหมือนกับเศษชิ้นส่วนที่อยู่ในแฟกเมนตัมมาก คุณเคยเจอผู้ป่วยบางคนที่ได้รับผลกระทบจากการกัดกร่อนของแฟกเมนตัม ซึ่งอาการของคุณเหมือนกับพวกเขาไม่มีผิด การกัดกร่อนเป็นพิษเรื้อรังชนิดหนึ่ง พวกมันจะรบกวนกระบวนการรักษาตัวของบาดแผล และส่งผลเสียต่ออวัยวะอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในกรณีที่รุนแรงอาจส่งผลให้อวัยวะล้มเหลวได้ สรุปคือคุณไม่ควรแตะต้องชุดเกราะนี้อีก และต้องหยุดการชกทั้งหมด พักผ่อนให้เพียงพอรักษาบาดแผลให้หาย แล้วฉันจะตรวจดูอีกที จะขึ้นชกไม่ได้แล้วจริงๆเหรอ ฉันไม่ได้ขู่นะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ ไม่ช้าก็เร็ว คุณจะล้มลงบนสังเวียนชนิดที่ลุกไม่ขึ้นอีกเลย อะไรทำนองนั้นน่ะ เข้าใจไหม เข้าใจแล้วคุณหมอ เดี๋ยวแม่งก็แอบไปชกอีก งั้นฉันขอตัวก่อนนะ ขอบคุณมากคุณหมอ เนี่ยๆไม่ถอดเกราะด้วย พยุงร่างกายที่บาดเจ็บออกจากคลินิก เดี๋ยวแม่งก็ไปต่อยต่อ จากสภาพ คนไข้แบบนี้ ฉันเห็นมานักต่อนักแล้ว ส่วนใหญ่ไม่ฟังคำแนะนำของหมอหรอก เอ้า อย่าเพิ่งไปนะ ฉันมีบางอย่างที่อยากจะให้นายช่วยหน่อย เรื่องอะไรเหรอ มีเรื่องบังเอิญขนาดนั้นเลยด้วยเหรอ ก็บังเอิญจริงๆนั่นแหละ นายฟังฉันพูดให้จบก่อน ไม่นานมานี้มีพัสดุที่ใส่ของอยู่เต็มกล่องส่งมาที่คลินิกทุกๆ 2-3 วันเลย ซึ่งชิ้นที่อยู่ในกล่องไม่ต่างกันมาก ในนั้นเป็นของสำหรับพวกเด็ก ทั้งอาหารของเล่นลูกแก้ว แล้วก็เสื้อผ้าแบบเรียบง่าย ที่แปลกก็คือ คนที่มาส่งของแต่ละครั้งไม่เคยซ้ำหน้ากันเลย แถมพวกเขายังไม่ยอมบอกด้วยว่าใครเป็นคนส่งมา ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนิรนามคนนี้ พวกเด็กๆเลยไม่ขาดข้าวของไปช่วงหนึ่งเลย แต่มีของบางอย่างที่เกินมา ขอดูก่อนนะ มีนมผง 2-3 กระป๋อง ชุดจัมป์สูทเด็กเล็ก 2-3 ตัว แล้วก็มีหนังสือนิทาน 2 ชุดด้วย ซึ่งของพวกนี้ฉันไม่ได้ใช้จริงๆ ยังไงรบกวนนายช่วยส่งต่อของพวกนี้ให้กับคนที่ต้องการหน่อยได้ไหม ให้ฉันจัดการเอง นี่คุณทำเหมือนฉันเป็นพนักงานส่งของเลยนะ เอาละรีบไปเถอะ quest ใหม่เหรอได้รับไอเทม มา ไปเอาของไปแจกจ่ายกัน เงียบสงัดและเปล่งเป็นประกาย อยากจะทราบว่าเมื่อกี้ฉันทำอีก quest หนึ่งอยู่ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ก็คือ quest มันอยู่ในอันเดียวกันแหละ เงียบสงัดแล้วนั้น โอเค งั้นตามลำดับแล้วกัน นี่เอาไปให้น้อนก่อน ไงจ๊ะสาวน้อย เด็กหญิงที่กำลังเดินไปเดินมา ทำไมแม่ยังไม่เลิกงานอีกหึทำไมหนูถึงอยู่ที่นี่ตัวคนเดียวล่ะ ทำไมแม่ยังไม่เลิกงานล่ะ หนูไม่ได้ตัวคนเดียวหรอก หนูรอแม่เลิกงานอยู่ ไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยมันอันตรายมากนะ คุณพ่อไปไหนล่ะ ไม่ถามเรื่องพ่อนะผมว่าพ่อน้องน่าจะมองไปแล้ว แต่พ่อเอาแต่นอนอยู่ในเหมือง ฮะ นอนอยู่ในเหมือง แม่บอกว่าพ่อคงนอนอีกหลายปีก็จะกลับมา เฮียแปลว่าตายแล้วล่ะ และแม่หนูก็ต้องทำงาน แม่หนูหาเลี้ยงทั้งบ้านอยู่คนเดียว ลำบากมากเลยล่ะ หนูรอแม่เลิกงานอยู่ตรงนี้ดีกว่า พวกคุณน้าคุณอาที่อยู่แถวๆนี้ เขารู้จักหนูกันทั้งนั้น แน่นอนว่าจะเก็บเงินซื้อชุดหนังสือนิทานที่หนูชอบที่สุดให้เป็นของขวัญวันเกิด ไม่รู้ว่าแม่ลืมไปแล้วหรือยัง แม่ของหนูวานให้พี่เอาของขวัญมาให้น่ะ จริงเหรอ เยี่ยมไปเลย หนูจะมีหนังสือนิทานเป็นของตัวเองแล้ว ยี่ยืนยันไม่ให้ได้ไหม <laughs> ปั่นเด็ก พี่เป็นเพื่อนที่ทำงานของแม่เหรอทำไมหนูไม่เคยเห็นพี่มาก่อนเลยล่ะ ขอบคุณพี่ชายมากเลย หนูจะอยู่ที่นี่อ่านหนังสือไปด้วย ระหว่างที่รอแม่เลิกงานไปต่อไปกัน มา เฮ้ย คนงานเหมือง เฮ้ยแป๊บกดผิด ไหนดูสิ คนงานเหมืองที่ผอมแห้งแรงน้อยคืออะไร นี่มันเองเป็นคนเดียวกันกับที่ขายของเถื่อนเนี่ยหว่า จะไป หานมผง โมโม ได้จากที่ไหนนะเจ้าตัวเล็กก็เอาแต่ร้องไห้ไม่หยุดเลย คุณกลุ้มใจเรื่องนมผงอยู่เหรอทำไมเจ้าตัวเล็กถึงร้องไห้ไม่หยุดเลยล่ะ แม่ของเด็กจากไปแล้วน่ะฉันเองก็ดูแลเด็กไม่ค่อยเก่งแต่ถ้ามีนมผงแล้วก็บางทีเจ้าตัวเล็กอาจจะพอหยุดร้องได้บ้าง นมผงพวกนี้ให้คุณก็แล้วกันนะ ปุบปับมากเลยขอบคุณนะฉันจะรับไว้ได้ยังไงกันล่ะเนี่ยต้องขอบคุณมากเลยจริงๆมาให้ ไป แม่งนี่มัน quest คลาสสิกเลย quest ส่งของง่อยๆ อันนี้คนนี้ให้อะไรเนี่ย ทำยังไงดีล่ะ อย่าบอกนะว่าต้องไปเมืองริวิตคนเดียว ทำไมต้องไปเมืองริวิตด้วย ขอโทษนะนายพูดกับฉันเหรอ ถ้าไม่ไปที่เมืองริเวตแล้วก็น้องสาวฉันคงทรมานน่าดูเฮ้อ เล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ อะไรชุดจัมป์สูทเด็กแน่ๆคืออะไรน้องป่วยเป็นอะไรวะชุดจัมป์สูทยังไม่เข้าใจเลยมันคืออะไร น้องสาวฉันป่วยเป็นโรคประหลาดทางผิวหนังอันนี้ไงเธอไม่สามารถใส่ชุดจากผ้า ลินิน เนื้อหยาบธรรมดาธรรมดาได้ไม่อย่างนั้นจะมีผื่นแดงขึ้นทั่วตัวทรมานมากเลยล่ะ ตอนนี้ยังอยู่ในเมืองริวิต มันมักจะให้ช่างตัดชุดของที่นั่นเอาผ้าที่นุ่ม มาตัดเป็นชุดจัมป์สูทเด็กให้เธอใส่ แต่หลังจากที่เมืองล่มสลายไปแล้วช่างตัดชุดคนนั้นก็ขาดการติดต่อจากเราไปชุดที่ทำจากผ้านุ่มๆนับวัน ก็หายากขึ้นทุกที ในฐานะที่ฉันเป็นพี่ใหญ่ของบ้านก็ต้องดูแลน้องให้ดีและเมื่อจำเป็นต้อง ขึ้นมาฉันจะต้องกลับ ไปตามหาช่างตัดชุดในเมืองริวิตคนเดียวช่างจะอยู่ในเมืองร้างได้ไงช่างน่าจะหายหรือไม่ก็มองไปแล้ว บังเอิญจังขอฉันดูหน่อยได้ไหม ให้ไป ผิวสัมผัสของชุดนี้คิดถึงจังฉันไม่ได้สัมผัสเนื้อผ้าที่ละเอียดอ่อนขนาดนี้มานานแล้ว ว่าแต่ชุดนี้ขายยังไงเหรอฉันมีเงินติดตัวอยู่ไม่มากเท่าไหร่ แต่ถ้าเพื่อนน้องสาวแล้วก็ฉันให้เธอแล้วกันจริงเหรอขอบคุณมากๆเลยนะฉันจะรีบกลับไปปรับแก้ชุดเดี๋ยวนี้แหละ ไว้ถ้ามีโอกาสฉันจะเชิญนายมากินขนมปังที่ฉันอบเองกับมือ ตอนอบเสร็จใหม่ๆจะหอมมากเลยล่ะ อ่ะนี่เหมือนจะเป็นจดหมายที่หล่นลงมาจากชุด ของนายหรือเปล่ารับไว้สิ โอเล็ก ช่วงนี้ลูกเป็นยังไงบ้างเหมือนว่าอาการป่วย ของเขาจะดีขึ้นนะ จดหมายของครูเซอร์ โอโลกานะ อ๋อคือเป็นจดหมายของครูเซอร์ครูเซอร์คือ ทำงานแล้วก็เอาของมาให้นาตาชาเรื่อยๆใช่เปล่า ส่วนอาการของฉันยังคงทรุดลงเพื่อความปลอดภัยช่วงนี้เราจึง ยังพบหน้ากันไม่ได้ฉันหางานได้แล้วล่ะคิดว่าคงพอสำหรับเลี้ยงดูครอบครัวของเราแล้ว ร่างกายของฉันแข็งแรงกว่าคนอื่นมาตั้งแต่เด็กๆต่อให้ป่วย กำลังของพวกเขาก็สู้ฉันไม่ได้ฉันไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกดูแลลูกของเราให้ดีแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยครูเซอร์ อืม อ้าว ตรวจสอบสภาพร่างกายของครูเซอร์ในตอนนี้ว่าได้เป็นเรื่องแล้วงานเนี่ย อาการยังคงทรุดลงเขาคงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะตอนเนี้ย ไปไปไปกลับไปหาเขา
はあ。
ทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ยเจอแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
おい、そこのチケッ
ยังไม่คุยกับปู่แล้วรำคาญ อ้าวหาย ไหน คุณงานเหมืองดูเหมือนครูเซอร์จะไม่อยู่ที่นี่ ไปถาม รอบๆดีกว่าเนาะ มา ฉันไม่เข้าใจว่าทำไม Monster Armor ถึงได้อ่อนแอขนาดนี้ อ่าฮะฉันบอกตั้งแต่แรกแล้วไงว่านี่คือพลังของ แชมป์5สมัยที่นี่เข้าใจหรือยัง Monster Armor ยังอยู่ที่ ค่ายมวยงั้นเหรอ เมื่อกี้เขาเพิ่งจะชกเสร็จไปแมตช์หนึ่ง งานนี้แพ้ยับเลยล่ะ พอแข่งเสร็จก็วิ่งไป แบบหงอยๆเลยฮ่าๆ ฮ่าก่อนหน้านี้เห็นเขาถูกเถ้าแก่ค่ายมวยสั่งสอนด้วย จากนั้นก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วเถ้าแก่มึงเจอดีแน่ทำไมเหรอเขาแพ้จนหมดสภาพซะขนาดนั้นคงไม่มีใครอยากจะ ขอลายเซ็น Monster Armor แล้วล่ะมั้งทุกคนต่างพากันรุมล้อมแชมป์5สมัย ไม่มีเวลาไปสนใจเจ้าตัวตลกนั่นหรอก ก่อนหน้านี้ผลงานของ Monster Armor ไม่เลวเลยน่าเสียดายที่ต่อมา อ๋อคือหายไปแล้ว Monster Armor เรา สภาพน่าจะเละแล้วตอนนี้
おい、そこのチケットはいらねえか。
อืม ถามที่อยู่ของครูเซอร์จากสกอตนะฮะ โอ้ทำอะไรลงไป ครูเซอร์แน่นอนสิ ก็เขายังไม่ได้ยกเลิกสัญญากับฉันนี่นา ถ้าไม่อยู่ ที่ขับของฉันแล้วจะไปไหนได้ เจ้าหมอนั่นเป็นคนตกยุค แถมยังไม่รู้จักศึกษารสนิยมที่เปลี่ยนไปของผู้ชมด้วย เฮ้อ ฉันว่าเขาเป็นแค่พวกที่ หลอกเอาเงินเดือนจากฉันแค่นั้น ตกยุคหมายความว่ายังไง ขอแค่นักมวยชนะได้ก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ได้หรอก การทำเงินให้ฉันสำคัญกว่าการเอาชนะการแข่งขันซะอีก อีกอย่างเขาเอาชนะไม่ได้เลยด้วยซ้ำมอนสเตอร์อาร์เมอร์ถูกแชมป์5สมัยอัดจนน่วม สภาพน่าสังเวชสุดๆเลยกูว่าเขาป่วยพี่ ฉันน่ะรู้จักนิสัยของพวกผู้ชมเป็นอย่างดี พวกเขา ต่างก็เป็นพวกที่เบื่อของเก่า แล้วก็เห่อของใหม่กันทั้งนั้น ใครที่เอาชนะผู้แข่งขัน ที่มีชื่อเสียงได้ คนคนนั้นก็จะกลายเป็นฮีโร่ที่ผู้ชมต้องการ ทำไมเขายังชกมวยอยู่อีกล่ะ เขาควรพักฟื้นร่างกาย ถ้าเขาไม่ชกมวยแล้วจะให้เขาทำอะไร นายจะเลี้ยงเขาหรือไง ถ้ารู้แต่แรกว่านายจะมาฉันคงไม่ให้เขาไปหาชุดเกราะ ใหม่ในแฟกเมนตัมหรอก เรื่องแบบนี้ ให้มืออาชีพอย่างนายเป็นคนจัดการจะดีกว่า ชุดเกราะใหม่ ใช่แล้วในเมื่อฉันก็บอกแล้วไงว่าก่อนหน้านี้เจ้าหมอนั่นได้รับบาดเจ็บแล้วชุดเกราะก็พังไปแล้วด้วย คนที่แพ้ก็ต้องรู้ถึงความแตกต่างของตัวเองกับคู่ต่อสู้ แบบนั้นถึงจะสามารถ ออกจากเกมได้อย่างสง่าผ่าเผย แต่เห็นได้ชัดว่าเจ้าหมอนั่นไม่พอใจหลังจากที่ได้สติ เขาก็มารบเร้าขอให้ฉันให้โอกาสเขาอีกครั้ง วันนี้ถือว่าฉันเมตตาก็เลยบอกเขาไปว่าผู้ชมเขา ดูกันจนเบื่อแล้วให้เขาไปหามอนสเตอร์ที่เจ๋งๆและเอาชุดเกราะที่ไม่เหมือนเดิมมาผู้ชมถึงจะรู้สึกตื่นตาตื่นใจเขาบาดเจ็บและยังต่อสู้อีกเหรอ เกราะของมอนสเตอร์เหมือนกันหมดนั่นแหละ ใครจะไปรู้ล่ะ ฉันเห็นแค่เจ้าหมอนั่นลากขาที่บาดเจ็บเดินกระเผลกกระเผลกไปคงจะหาชุด เกราะละมั้ง แต่ใครจะสนล่ะ ฉายามอนสเตอร์อาร์เมอร์ที่ดึงดูดเงินมาให้ฉันตั้งมากมาย เขาอยากจะไปไหนก็แล้วแต่เลย อันตรายเกินไปฉันจะไปหาเขา คุณนี่มันแย่จริงถ้านายไม่พอใจก็ไปพาเขากลับมาสิ เขาไปหามอนสเตอร์ที่นู่นแล้ว คงไปทางเมืองริวิแน่ๆอีกแล้วปู่อีกแล้วก่อเรื่องไม่หยุดเลย
おい、そこのチケットはいらねえか。
เดี๋ยวค่อยมาตรวจสอบ ยังไม่ได้ทำคลิปสำรวจเมืองนี้แบบจริงจังเลยเนี่ย อ่ะ วาร์ปมานี่ โอเค บาดเจ็บสาหัสเขาคงไปไหนได้ไม่ไกลผมไม่ได้อ่านนะเมื่อกี้มองไม่ทัน กำลังเหม่ออยู่ จะตุยหรือยังเนี่ย เกมนี้แม่ง ยิงเอาจริงเอาจังอยู่ What the heck นี่มันอะไรเนี่ย มา แย่แล้วเราไม่ได้อ่านว่าเมื่อกี้มันคุยอะไรกันวะ มา เพิ่มเข้าทีมไปก่อน เดี๋ยวนะข้างๆนั่นคือชิบหายแล้ว ลาลาลา จริงๆเมื่อกี้ผมจะบัฟก่อนนะแต่ลืม
気を緩めるな。
โอเคพลาดไป
機を逃さず動く。
โอเค3แล้ว
妻
4เรียบร้อย นี่เนี่ย
やっ
始めるか。
800เองเหรอ แรง
来ないで。
เกลียดอะ
誰かな。
<laughs> เกลียดอะเล่นอัตโนมัติเลยแล้วกัน
星々よ、開拓者たちに真なる祝福を。お願い。やった、上がり。
ก็ยังยาก เฮ้ย น้องผู้หญิงมันใช้ skill ได้เลยวะรอบเนี้ย โอเคชนะ
自分の意志で結末にたどり着いてみせる。
โอเค ตรวจสอบ สุดท้ายพัสดุไป นี่ไงเป็นคนส่งพัสดุจริงด้วย ล้มลงกับพื้นแล้วสลายหายไปอย่างไร้ร่องรอยราวกับ monster ในแฟกเมนตัม ของใช้ส่วนตัวกระจัดกระจายอยู่ตรงจุดที่เขาหายตัวไป ท้ายก็ยังไม่ได้ส่ง อะไรส่งเขียนไว้อย่างชัดเจนว่า ส่งไปที่คลินิกนาตาชา อ๋อ ดูเหมือนว่าคนใจดีที่ส่งของให้กับคลินิกจะเป็นคริสเตอร์นะ ไม่นะคนดีๆต้องมาตุยเย่อีกแล้วนะครับเรื่องนี้ ไอ้ที่มันผิดที่ตัวกูใช่ไหมที่เป็นคนหาชุดเกราะมาให้ <laughs> ไอ้เกมเหี้ยนี่แม่ง
まだ早いし、
ไอ้เหี้ยทำร้ายจิตใจคนเล่นวะฮอกกูเศร้าวันเนี้ยมาเล่นกัน
どこかへ行こうか。
มาเล่าให้นาตาชาฟัง ขอให้อันนี้มันประโยคพูดปกติเนาะ เล่าเรื่องครูเซอร์ให้กับนาตาชาฟัง ดูเหมือนว่าคนที่ส่งของมาให้ที่คลินิกตลอดคงเป็นครูเซอร์สินะ ฉันจำได้ว่าก่อนหน้านี้ฉันเคย วินิจฉัยโรคให้เขาตอนนั้นชุดเกราะ ก็ทำให้เขาอ่อนแอลงมากๆแล้ว ถึงแม้ฉันจะไม่เห็นด้วยกับวิธีที่ต้องทุ่มสุดชีวิตแบบนี้ แต่ถ้าทำได้ถึงขั้นนี้ คงความตั้งใจของเขาคงจะแข็งแกร่งมากจริงๆ แต่การที่เขาทุ่มสุดชีวิต และ ใจป้ำแบบนี้เขาทำเพื่ออะไรกันแน่ เพื่อให้ภรรยาและลูกมีชีวิตที่ดีขึ้น การที่คลินิกได้รับของเยอะแยะขนาดนี้ทั้งๆที่การเงินของเขาก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ เป็นอะไรที่พูดยากจริงๆแฮะ เขายังทิ้งเบาะแสอะไรไว้อีกไหม ยื่นจดหมายและพัสดุ ที่ไม่ระบุชื่อให้ มา จดหมายที่ถูกส่งไปตั้งนานแล้ว แถมยังถูกประทับตาและตีกลับ มาแล้วด้วย ทำไมจดหมายที่ส่งไปถึงได้ถูกตีกลับมาล่ะ หรือเพราะว่าบางทีภรรยาของเขาอาจจะไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วก็ได้ สำหรับเขาเรื่องนี้คงเป็นอะไรที่ทำใจยอมรับได้ยาก กว่าจะหางานนี้ได้ แต่สุดท้ายกลับไม่มีเหตุผลที่ต้องสู้อีกต่อไป เพราะงั้นเขาถึงใช้วิธีส่งพัสดุเพื่อถ่ายทอดความคิดถึงที่มีต่อภรรยาและลูกของเขาให้กับเด็กๆในคลินิกแทน แน่นอนว่า นี่ก็เป็นแค่การคาดเดาของฉัน ซึ่งอาจจะไม่ถูกต้องเสมอไป คุณเคยเจอภรรยาของเขาหรือเปล่า เราต้องทำอะไรเพื่อเขาบ้าง เรื่องราวของเขาไม่ควรถูกลืมไปแบบนี้ ฉันจะเล่าเรื่องราวของคุณควิเซอร์ให้พวกเด็กๆฟัง หวังว่าพวกเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็ง และ ใจดีแบบเขา แน่นอนว่าต้อง มีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดเรื่องราวเล็กๆน้อยๆ ฉันหวังว่าความอบอุ่นที่คุณควิเซอร์ทิ้งไว้จะถูกส่งต่อ อยู่ในเมืองด้านล่างตลอดไปได้ โอ้ย 14,000 แล้ว <laughs> แต้มนี่มหาศาลแล้ว